อาจารย์อยู่ไหนวะ ไอเคนสีพระจันทร์ เฮ้ยนี่มันด่านรถนี่
อันบ้านกลางอะ
อันนี้ใครวะเนี่ยอ๋อ
กองเอง
ซาลีน่าตัวเล็กมากเลยนะ body มันอะ
ตึก
ซารีน่าเหรอ
ใช่ตัวมันเล็กมากเลย
เดือตึกโอ้บัมบ้า
ฮะตัวอะไรอะ
ไปแล้วบัมบ้าไล่เพื่อนแล้ว
บับบ้าคือ Leatherface
อ๋อ
ฝรั่งเขาเรียกกันบับบ้า
เพื่อนแตกแน่
กองเรียกว่าไอ้โกด
ไอ้โกดโกดเดียวโกดแพะอะนะ
<laughs> ไอ้โกด
นั่น เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออมึงไปเงี้ยนกันนักเงี้ยนน่ะนะ เพิ่งหมิ่นยังตัวล่ำกว่าซาลีน่าเลยอะ
อ้าวโดนตี
ก็มันตีไว้เพื่อน
ไปปั่นในบ้านใหญ่กันไหม
ไป
มาเลย
อ๋อ ไอ้ตัวนี้เหรอ
บ้าบ้า
หาปั่นบ้านใหญ่เหรอ
มันมาบ้านใหญ่กันแล้ว
<laughs> ใช่
ไปแล้ว เอ้าทำไมไม่โดดหน้าต่าง
ไอ้หย่อยเนี่ยนะ
เพื่อนไม่โดดหน้าต่างเพื่อนตาย
มันจะกด Dead Hard ไง
เพื่อนไม่ตาย
มันจุ่มหน้าต่างกด Dead Hard เอา วิ่งย้อนไป
ไม่คือแบบมันคิดว่าผมแย่งหน้าต่างมันแต่ timing คือมันแบบโดดได้อะ
อืม เอ้าไปวนตายบ้านฝั่งโน้น
โอ้ชิดหน้าต่างไว้ดิ
<laughs>
โอ้เพื่อน เพื่อนคานออกหน้าต่าง รอย
เดทนี่หว่า
นั่นเรียบร้อย
เรียบร้อยเบ็ดเมน
ไปไงนี่
ช่วยยังไงอะ
มันมาวะ มันมาวะ
มันกระเทาะเครื่องกลางไปฝั่งแล้วอะ
ใช่เหรอ
มันวนอ่ะ
มาแล้ว
อืม
มาแล้ว
มาแล้ว
มันมองอยู่นั่นน่ะเอ้า โอ้โหเอาแล้วเราเจอตำนาน
มาแล้ว เทาะเครื่อง
นี่กำลังอ้อมไป
แล้วก็วิ่งกลับไป
วิ่งกลับ เวน
กองอยู่บ้านเต่าอะ
อ๋อรออยู่กลับมาเครื่องกลับมาเครื่อง
พยายาม ไปอยู่หน้าต่างเปิดใช่ปะล่ะ
กลับไปกลับไปกลับไปฮุกกลับไปฮุก
โอเคโอเคถ้ามันไปที่แบบ
เครื่อง กลับไปฮุก
พี่อยู่ข้างล่างแล้วพี่อยู่ข้างล่างแล้ว
มันลงไปแล้ว
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ยังไม่ลงยังไม่ลง
เอ้าแล้วกูดึงแล้ว กูตายโอ้
มันลงแล้ว กูวิ่งไปไฟฉาย
<laughs> เขาลงไปทำอะไรกันตรงนั้น
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหันหลังเหตุฮุกเดอะซีรีส์
โอ้ยแล้วอีตัวนี้ได้เบ็ดเมน
เหตุฮุกเดอะซีรีส์ ปั่นไปเรื่อยๆ หนึ่งฮุกหนึ่งเครื่องไป
One gen เฮ้ยมันจะ three gen ปะเนี่ย
เขาเฝ้าปะ
ใช่
เขาแบบเขาวิ่งอยู่ข้างบนบ้าน
มันเดินวนอะ มันเดินวน
วนบ้าน
โดดพยายามแอบโดดเข้าทางหน้าต่างแล้ววิ่งลงอะทัน แต่แบบตอนเดินลงมานี่ค่อยๆเก็บรอยเท้าอะได้อยู่
แล้วก็กลับฮุก
โอ้โหเพื่อนพร เขาออกไปแล้ว
มันห่วงเครื่องนี้อยู่อ่ะมันแบบเดินวนมาเคาะเครื่องเนี่ยเคาะแล้วก็เดินกลับ อันนี้อยู่ใกล้ช่วยปะเขา
อยู่ทางหน้าต่างทางลง
เนี่ยมันเดินมาเครื่องแล้วก็กลับไปแล้ว
กำ ลังเดินลงกำลังเดินลง
กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยดึงเลย
รอมันวนมาเครื่องก่อนวนมาแล้ววนมาแล้ว
โอเค
กลับไปแล้วเอ้ยเอ้ยมันไม่กลับมันไม่กลับ
มันจะตกเฟส
ไม่กลับใช่ไหมไม่กลับขึ้นไม่กลับขึ้นหน้าต่างหน้าต่างบินไปไปฮุบ
มันกลับแล้วกลับแล้ว โอ้ โห มันโดน double hit
โอ้ my goodness ไอเราก็ไปรับแทงให้โอ้ย
ออกหน้าต่างออกหน้าต่างแล้ว
เอ้าไม่เอาไปเบสแล้วโอเค
ไม่มัน ย้าย ทีนี้แคมง่ายขึ้นละ <laughs> อยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาแล้ว
แต่เครื่องแถวนี้มันเสร็จหมดแล้ว มีเครื่องกลาง
มันมีเครื่องในโรงรถอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ซ้ายไอหน้าโรงรถอีกอันหนึ่งใกล้ๆกันเลย
เขาอยู่ไหนอะ
มันอยู่ที่เสาเลย
อยู่
<laughs> เขาอยู่ที่เสาเลยเหรอ
เออที่สาม
ใช่ มันยืนแบบมองหน้าเลยอะตอนเนี้ยมองหน้าแต่แบบเดินไปเดินมานิดหน่อย เฮ้ยอาร์ต
ล่อให้หน่อยฝั่งนู้นอะ
พยายามล่ออยู่
อุ้ยกดผิด เหี้ย no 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 no
ตาบอดบอดสองตา
เฮ้ยตายหมด
คนนกช่วยแล้วหลอดมันจะหมดแล้วอะไรเงี้ย เนี่ย
ไม่รู้
เอ้ยมันเอาไปเบียดเบียน
ดึงในดึงได้ปะวะทันปะ
สวย
ทัน
ทันปะ
อีกทิศหนึ่งทัน
เออ
เออรถ
สวยขึ้นมาขึ้นมา
ไป
หาเครื่องแบบ เครื่องรถบัสเครื่องรถบัสเครื่องรถบัส
ย้ายแล้ว ย้ายแล้วไม่เล่นแล้วแถวนี้
เครื่องรถบัสหายไปจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้
อันตราย
เบดเป็นคือซีรีส์
แล้วไปไล่กู
เอาเฮ้ย
เอาจะเจอเครื่องเจอคนเครื่อง
เจอกู เนี่ย
คนต่อ
โอ้ no
เฮ้ยอย่าตาย
ห้ามได้ไหมล่ะ
ไม่นะ
มันทำเหี้ยอะไรมันเนี่ยกูเปแม่งเลยแต่กูไปละ
เห็นอีกเครื่องเดียวเอง
ไอ้
เปให้หมดเลยเดียว
เฮ้ยนุกใครมาฮิวแตกไอ้ที่เนี่ย
ไม่นะ
เอาไม่มีอะไรเล่นเลย
รับให้หนึ่งทีไป
โอ้โห
โอ้ไปก่อนหนีออกไปหนีออกไป
no
พับเออสวยไปเลยฉีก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 
ไล่เหรอ
มีแฟรงคิน
มีแฟรงคลิน
สวย
โอ้อุ้ม
สวย
ให้มันอีกเฟสหนึ่ง
โอ้
เดี๋
เฮียฮีโร่
เอ้ยไม่ลง
ยวผมไปเทรดฮุกก็ได้ ยังไม่โดนเลย
อ่ะปั่นไหนวะปั่นรถบัสเหรอ
ที่เดิมใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงมันเดินมาทางนี้อ่ะ เบสเมนต์เหรอหรืออะไรเอาหลุด
เอ้าหลุด
Basement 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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มัน test อยาก test no one นะวะ
ไปแล้วเจอกัน
test no one test no it test no it
โอ้ยนี่ก็หิวประตูเกิน
เพื่อนเปิดประตูตรงเครื่องเสร็จ ต้องเป็นไฟฉายบีม
เออทำไมมันหิวช้าจังเลย
ไม่รู้
เฮ้ย
เอ้ยอยู่งี้เลย
มารถบัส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 
เห็นอยู่ ประตูเสร็จแล้ว
ออกเลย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 
พอรับได้อยู่มั้งแค่นี้
ไม่ได้
มึงไม่ได้เปิด99มึงเปิด95ไอเวน
โคตรเท่
ไม่นะ ขานได้ขานได้ขานได้ไอตัวนี้เอาไปแขวนไกลมาก
อะไรเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยส่องตาหูแตกเป้ง
ไม่โดนไอ้บอลเหรอไม่เป็นไร
โอ้ไม่นะ
มันโดนนะมันโดนกำแพงไปครึ่งเหรอเมื่อกี้อ่ะ
มันได้อยู่นะมึงตะกี้
ไปเดินหรือเปล่ามันเลยใกล้เกิน
แขวนแล้ว
ดึง
ยะยะยะ
เพื่อนนะพี่อะไรเนี่ย
ไฟฉายกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงที่มันยืนน่ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
ไปทิ้งมันทิ้งมันทิ้งมัน
เพื่อน
ตายหมด
ทิ้งมัน
เพื่อน
เลยอ่ะ
ทิ้งมัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ้า
เอามันไม่โดนเอาออกหมด
หุยหุยออกได้หมดเฮ้ย
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
มันไม่โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนได้ไง
เพื่อนไม่โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้โคตรฮาเลย
เออไม่โดนได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
มันลืมกด W วะ